โควิดคือกูติดยังวะ ตอนนี้ ตอนนั้นหนักไหมก็คือตอนนั้นถือว่าหนักเลยนะคอนเทนต์เราอยู่ได้ด้วยกันแบบเราออกไปดูเราออกไปชมโครงการแต่พออยู่กับบ้านปุ๊บ มันต้องพยายามหาไม่งั้นคือเพจมันจม ปี 2020 เนี่ยเป็นปีที่ผมขยับพอร์ต คอนโดค่อนข้างเยอะเน้นขายของเก่ากินมากกว่านะเพราะว่า คือส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนชอบดูโครงการใหม่แล้วแบบพอเจอโครงการใหม่ปุ๊บเราตื่นเต้นไงเวลาเราได้เข้าไปดูโครงการใหม่มันใช้เงินลงทุนไม่เยอะด้วยแล้วพอมีโควิดเนี่ยโครงการใหม่เขาก็ไม่ได้กล้าเปิดกันความน่าสนใจมันก็ค่อนข้างที่จะลดลงนะ จริงๆโควิดกับอสังหาเนี่ย มีมุมดีๆนะตอนที่โควิดมาใหม่ๆอ่ะคือเรามองไม่เห็นเลยนะว่าแบบเฮ้ยอสังหามันจะฟื้นได้ยังไงคือคนไม่กล้าใช้เงินแน่ๆในทางกลับกันอ่ะ developer เขาก็กลัวเหมือนกันว่าเขาจะขายของไม่ได้เพราะฉะนั้นอ่ะหลายๆที่ได้มีการนำโครงการมาลดราคา ถ้าซื้อตอนนั้นอ่ะถ้าเทียบกับราคาตอนนี้ที่แบบขึ้นมาผมว่ามีนะ 30-40% ต้องเจอ คือจะบอกว่าพอมีโควิดขึ้นมาเนี่ยคือแน่นอนอ่ะ เวลาคนจะใช้เงินผมว่า มันต้องคิดเยอะขึ้นมากๆมันไม่ใช่แค่ เฮ้ยเราเห็นแล้วเราชอบแล้วเราซื้อเลยแต่ว่ามันต้องมองถึงเรื่องของความคุ้มค่า บางที โครงการที่ดีมันไม่จำเป็นต้องเป็นโครงการที่แพงโครงการที่ดีสำหรับแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน คอนโดยูเกษตรนวมินทร์เป็นโครงการ low rise ที่อยู่ในแถวในย่านลาดปลาเค้าเนาะราคาไม่ได้แรงนะคือมันเริ่มต้นแค่ 1.65 ล้านแล้วก็เฉลี่ยจริงๆแค่ 65,000 ต่อตารางเมตรเท่านั้นเองออกทางด่วนได้ง่ายมันใกล้รามอินทราแล้วแถวนั้นมันก็มี community อะไรที่เป็นแบบแหล่งอาหารแหล่งของกินอะไรเงี้ยเยอะพอสมควรคือจริงๆถ้าเราแบบเหมือนอยู่อพาร์ตเมนต์หรืออยู่อะไรอย่างงี้มาก่อนนะ แล้วเราเอาเงินที่เราแบบ จ่ายตังค์ให้อพาร์ตเมนต์น่ะมาผ่อนคอนโดเนี้ยเผลอๆผมว่าเงินยังเหลือเลยสิ่งที่อยากจะบอกคือคอนโดที่ดีอ่ะมันไม่จำเป็นต้องเป็นคอนโดที่แพงถ้าเป็นคนที่อยากมี คอนโดเป็นของตัวเองแล้วแบบเอ้ยอยากจะคิดอยากเริ่มต้นซื้อคอนโดอ่ะผมว่าตัวเนี้ยเป็นตัวหนึ่งที่ น่าจะตอบโจทย์